ครับวันนี้น้องลินมาเที่ยวที่พระราชวังจันทน์นะครับ พระราชวังจันทน์ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ครับเรามาดูว่าข้างในพระราชวังจันทน์จะสวยขนาดไหนนะครับ ตามน้องไวลินไปเลยนะครับ
ไปพ่อไหน
นี่นะครับน้องไวลินมาแล้วไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ลูกสาว
ที่พี่โลก
แค่ที่พี่โลกอืมพี่โลกของน้องไวลินนะครับ
ทางนี้ตรงมาก่อนตรงมาก่อน
ตรงไปก่อนนะครับลูกสาว
ใช่
นี่เป็นฝั่งด้านหลังขององค์พระนะครับ งดงามมาก นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ น้องไวลินมาเที่ยวตอนเช้าเลย นี่นะครับ องค์พระสวยงามมาก น้องไวลินกับคุณแม่พาเที่ยวนะครับอันนี้ อันนี้เป็นแหล่งโบราณสถานนะครับ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยก็ไม่ใช่ครับตั้งแต่สมัย อยุธยาเลย
เสียงไทยได้ไง
อ่ะไปแล้วกลับลงไม่ถึง
<laughs> ไปเร็ว
ลงแล้วใกล้จะประเทศไทย
อ๋อจะมาเทศไทยแล้วลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกละ นี่เลยค่ะลูก
ทางนี้
ขึ้นทางนี้นะคะ นี่ไปเลยที่บนองค์พระของเรา นี่นะครับ องค์พระข้างบนสวยมากเลยนะครับ นางวดิน ดู เป็นโบราณสถานที่ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับ
ไดโนเสาร์ไหน
พี่มด
ไหน
นี่มดอะไรครับลูก
มดอยู่ไหนดูใกล้ๆสิ ไม่เห็นมีเลย
นี่ไงนี่
มีคนเอาตังค์มายัดในนี้ด้วยไหมไม่ไหนมาดูสิกี่บาท
อืมใช่
นะเห็นไหมมีคนเอาตังค์มายัดตรงนี้
โอ้ยอยากเอาอ่ะ
เอาไม่ได้เลยเขาเอาให้พระ ของ
ไปนะครับ นี่นะครับ วันนี้น้องลินได้มาเที่ยวที่นี่แล้วนะครับ ที่พระราชวังจันทน์ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สวย งดงามมาก ที่อ้าวยืนยืนยืนลูก
สวยไหม หาวหาว
โอเค สวยมาก
อันนี้เป็นบันไดลงเหรอเอาลงตรงนี้แหละ
ตรงนี้เลย
กระโดดหนึ่ง เอางั้นเอาก็ไม่จับแน่นๆนะ
เร็ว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  อ่าเดี๋ยวมาติดตามน้องวลินในคลิปต่อไปนะครับในคลิปนี้
บ๊ายบายนะ
น้องวลินจะต้องเดินทางไปที่สถานที่อื่นต่อนะครับ เอาบ๊ายบายน้องลิน <laughs> บ๊ายบายครับแต่ขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะน้องวลินอ่ะ บ๊ายบายนะครับนี่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับใครมีโอกาสบาดมาพิษณุโลกนะครับ มาแวะที่นี่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้น้องวลินและทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ